นี่นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ อยู่ที่ พัทลุงนะครับ ก็ มาถึงนะครับ ก็เราก็ไปแวะตลาดนะครับ ได้ตัวนี้มานะครับนี่ เพื่อนถามว่า จะกินหนอนไหม อันนี้ นะครับ เขาเรียกว่า หนอนสาคูนะครับนี่กิโลละ250 บาทนะครับ ปกติเห็นถามบอกว่าเขากินกันสดๆก็ได้นะครับทำน้ำจิ้มนี่แต่ว่าเวลาจับนี่รู้สึกมันจักกระเดียมมือยังไงไม่รู้นะครับนี่ นะครับ พี่น้องใครเคยกินนะครับ นี่นะครับ แนะนำหน่อยครับกินยังไงนะครับ อันนี้เอาไปทอดหรือเอาไปคั่ว หรือยังไงนะครับ ใครที่ นะครับเคยกินช่วยบอกหน่อยนะครับนี่ นะครับ นะครับ ตัวเขาก็จะนิ่มๆนะครับ นิ่มๆแต่เราเอามือไปจับนี่รู้สึกมันจะจักกระเดียมบอกไม่เหมือนบอกไม่ถูกนะครับนี่ กระดึบกระดึบยังไงบอกไม่ถูกนะครับ นี่ครับหนอนสาคูนะครับ เดี๋ยวครับว่าจะมาดูกันนะครับว่า จะทำเมนูอะไรนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนเขาอยู่คนในพื้นที่นะครับ เดี๋ยวเขาจะพาทำกินนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับเมนูที่ถ่ายให้ดูตะกี้นะครับ นี่นะครับ เสร็จก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ หนอน <coughs> ที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะครับนี่ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูครับ นี่นะครับ ก็เหมือนด้วง มะพร้าวนะครับ นี่ครับ ก็เหมือนด้วงทั่วไปนะครับ เขาจะนิ่มๆนะครับ แต่เมนูนี้กินดิบได้ด้วยนะครับ ครับนี่ก็เป็นเมนูที่สองนะครับ ย่างกุ้งนะครับ ย่างกุ้งที่พัทลุงนะครับ ไม่ใช่ย่างกุ้งพม่านะครับ นี่นะครับ เราย่างแบบรวดเร็วนะครับ ใช้กระทะ นะครับ ย่างเป็นแบบเหมือนซูชิเลยครับนี่ ย่างกุ้งนะครับ เหลืองน่ากินครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ นี่นะครับ เมนูที่สอง นะครับรองจากหนอนนะครับ